เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warships กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับมาพบกับช่องเราอีกแล้วนั่นเองครับซึ่งเป็นคลิปประจำเดือนก็ว่าได้นั่นเองครับกับ Sankin Strike เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองครับซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรใช่ไหมล่ะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เหมือนกับเดือนอื่นๆนั่นเองครับที่จะมีกิจกรรมมากลางเดือนเนาะสำหรับเกม Modern Warship นั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการปั่นกิจกรรมนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในวันสุดท้ายพอดีเลยทางผมเนี่ยก็ต้องขอยอมรับตามตรงนะครับผมว่ากว่าจะปั่นกิจกรรมนี้เสร็จเนี่ยใช้เวลาจนถึงหยดสุดท้ายจริงๆนะครับเรียกได้ว่าวันสุดท้ายเลยนะครับผมก่อนที่กิจกรรมจะหมดลงเนี่ยผมก็ได้ทำการปั่นกิจกรรมนี้เสร็จแล้วก็รับรางวัลเลเวลสิบสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งของรางวัลของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนั่นเองครับนอกเสียจากปืนกระบอกนี้นั่นเองครับปืนใหญ่ Mark ห้าสิบห้าทับสิบสอง ขนาด สามร้อยห้ามิลลิเมตรนั่นเองครับซึ่งต้องขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับผมสำหรับปืนใหญ่กระบอกนี้มันจะเป็นปืนใหญ่ที่จะเปลี่ยนเรือของคุณทุกๆลำนะครับผมให้กลายเป็นเรือประจันบานนั่นเองนะครับผมฟังคอนเซปต์แล้วเนี่ยก็จะแปลกๆนิดนึงนั่นเองครับแต่ด้วยขนาดที่มัน สามร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับผม damage พลังทำลายของมันเนี่ยสุดยอดไปเลยนั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูเนื้อหาทั้งหมดในคลิปของเราในวันนี้นั่นเองครับก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับหรือว่าเพิ่งจะรู้จักช่อง Sankin Strike เป็นครั้งแรกนั่นเองครับก็ช่องเรานะครับผมทำเกี่ยวกับ Modern Warship นั่นเองครับแล้วก็จะทำเนื้อหาเนี่ยในเชิงของประวัติศาสตร์นั่นเองครับเวลาที่เรามีเรืออะไรใหม่ๆที่เราจะรีวิวในเดือนนั้นๆนะครับผมเราก็จะสอดแทรกเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ของเรือลำนั้นๆไปด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าคุณเป็นคนดูใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งรู้จักช่องนี้เป็นช่องแรกแล้วคุณเป็นคนที่ชอบเรือรบนะครับผมชอบในส่วนของประวัติศาสตร์ของเรือรบชอบการศึกษาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับเราคือพวกเดียวกันนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์คลิปนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับเช่นเดียวกับท่านผู้ชมคนไหนก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ขอรบกวนทุกคนนะครับผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง Sankin Strike เอาไว้ก่อนได้เลยนั่นเองครับแล้วก็และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็คือว่าการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เนี่ยมันกดฟรีด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมหมายความว่าในอนาคตนะครับในอีกหกเดือนเจ็ดเดือนหรือว่าในปีหน้าคุณอาจจะไม่ได้ดูหรือว่าไม่ได้ชอบผมแล้วนะครับทุกคนเนี่ยสามารถมากด unsubscribe ให้ผมได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับใครที่มาดูช่องนี้เป็นช่องแรกดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าคลิปรีวิวปืนตัวนี้นะครับผมจะดึงดูดใจทุกคนได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอในส่วนต่อไปกันได้เลยนั่นเองนะครับผมปะ Let's ลุย แม่ ก่อนจะพูดเปิดคลิปได้แต่ละคลิปเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรเลยนะเนี่ยและสำหรับปืนกระบอกนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นเองครับนอกเสียจากปืนกระบอกนี้เลย Mark ห้าสิบห้า นะครับผมทับ สิบสอง ขนาด สามร้อยห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นปืนที่มีหน้าตัดลำกล้องที่มีขนาดมโหฬารมากๆนั่นเองครับเพราะว่าในชีวิตจริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจรปืนใหญ่ภาคสนามนะครับหรือว่าปืนใหญ่ลากจูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นปืนใหญ่ที่มีหน้าตัดลำกล้องถึงขนาด สามร้อยห้ามิลลิเมตรใช่ไหมล่ะแต่ว่าขนาดที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้นั่นเองครับแต่ว่าในเกมนี้นะครับผมมันยัด สามร้อยห้า มันเลยนะครับผมเป็นรองแค่เรือประจัญบานนั่นเองนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของ stat กันก่อนดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัว Mark ห้าสิบห้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองครับนอกจากความใหญ่มาดูกันในส่วนแรกนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับพูดชื่อไปหลายครั้งนะครับผมแต่ว่าขอซ้ำอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนั่นเองครับปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับมีชื่อว่า Mark ห้าสิบห้าทับสิบสอง ขนาด สามร้อยห้ามิลลิเมตรนั่นเองครับเป็นปืนใหญ่ระดับ Epic นั่นเองครับแล้วก็อยู่ในระดับ tier สามนั่นเองครับซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถรับเจ้าปืนกระบอกนี้ได้นะครับผมผ่านกิจกรรมนั่นเองครับซึ่งเป็นอีเวนต์กลางเดือนของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลังจากที่หมดอีเวนต์ตอนนี้มันหมดอีเวนต์ไปแล้วใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะเวียนกลับมาให้ทุกคนได้เก็บสะสมกันอีกตอนไหนนั่นเองครับแต่ว่าใครที่เก็บมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ของเล่นใหม่ไปอีกเดือนนึงนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่ค่อนข้างหายากนะครับอะไรก็ตามที่มันมาในกิจกรรมเนี่ยนานๆทีนะครับผมมันจะเวียนมาให้เราเก็บแบบฟรีๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เก็บมาแล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในส่วนของปืนนะครับผมสำหรับในส่วนของ stat นะครับผมปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับมี damage ที่เยอะมากๆนะครับผมอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย กันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่ายิงนัดเดียวเนี่ยบอกเลยว่าเรือกระจุยแน่นอนนะครับผมสำหรับปืนใหญ่แต่ละกระบอกนะซึ่งผมเนี่ยติดมากับตัวอาคันซอซะด้วยนั่นเองครับนั่นหมายความว่า damage ตรงนี้เนี่ยจะคูณสามไปเลยนะครับแรงมากๆนะครับยิงทีชุดหนึ่งเนี่ยประมาณแสนสามแสนสี่โดยประมาณนั่นเองครับเรียกได้ว่าปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเรือรบของทุกคนนะครับผมให้กลายเป็นเรือประจัญบานขนาดย่อมๆได้เลยนั่นเองนะครับผมกับการยิงชุดเดียวนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสายปืนอ่ะเนาะสำหรับความเร็วของกระสุนนะครับผมของปืนกระบอกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า น็อตนั่นเองครับแล้วก็มี rate of fire นะครับอยู่ที่หนึ่งนั่นเองครับนั่นหมายความว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงออกไปหนึ่งครั้งก็จะยิงออกไปหนึ่งนัดนั่นเองนะครับผมเป็นปืนใหญ่ยิงทีละนัดนะแล้วก็อัตราการ reload นะครับเกือบสิบวินาทีเลยอยู่ที่ เก้าจุดแปด วินาทีนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างนานนะครับผมแลกกับอัตรา damage ที่มันทำได้ออกมาสูงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซึ่งถ้าถามว่ามันคุ้มไหมนะครับผมกับ damage สี่หมื่นหกพัน นะครับต่อการ reload เกือบสิบวินาทีเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นั่นเองครับเพราะว่ามันมีปืนกระบอกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส สิบหก หรือว่าปืนใหญ่ที่ยิงนัดเดียวแล้วแรงๆแบบเนี้ยนะครับผมที่ทำ ดี พี เอ็ม ได้สูงกว่านี้นะครับผมก็แล้วแต่คนนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยเน้นแรงอย่างเดียวนะครับผมอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนั่นเองครับระยะการยิงนะครับผมของปืนกระบอกนี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดสาม นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างไกลนั่นเองครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ยิงที่ระยะนี้สักเท่าไหร่นั่นเองครับนอกเสียจากเล่น map ไกลๆหรือว่าเล่นสาย sniper อะไรทำนองนี้นั่นเองครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมว่าผมจะเอามาเล่นในระยะกลางประมาณสักแปดกิโลแบบนี้ก็สวยแล้วนั่นเองครับ Round per attack นั่นเองครับปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงออกไป ครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะก็คือ หนึ่ง นัด หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง นัดนั่นเองนะครับผมและค่า stat อันสุดท้ายนะครับผม Firing Penalty นั่นเองนะครับผมสำหรับปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับเวลามันยิงออกไปเนี่ยมันจะขยายวงที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นเราได้เท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งค่าตัวนี้ของปืนกระบอกนี้นะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบแปด หน่วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องระวังในการยิงพอสมควรนั่นเองครับเวลายิงออกไปเนี่ยทุกวันนี้นะครับผมมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตรวจจับเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับซึ่งเราก็จะมีค่าตัวนี้มาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครยังสงสัยในค่า Firing Penalty อยู่นะครับผมก็ลองคอมเมนต์ดูได้นั่นเองครับเดี๋ยวจะไปอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองครับเพื่อป้องกันไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนั่นเองครับสำหรับค่าพวกการมองเห็นอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงค่าหรือว่า stat อื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าใครสงสัยหรือว่าถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับแล้วสงสัยอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นั่นเองครับผมจะกลับไปตอบทุกคอมเมนต์เลยส่วนค่า stat อื่นๆนะครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับปืนนี้นั่นเองครับก็คือปืนนี้เนี่ยมี ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น กันเลยทีเดียวนั่นเองครับนั่นหมายความว่า หนึ่ง นาทีนะครับผมปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับสามารถยิง damage ต่อนัดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย แล้วยิงต่อเนื่อง หนึ่ง นาทีนะครับจะได้ damage มาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าร้อย กับอีก สิบ หน่วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปืนกระบอกนี้นะครับเห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับแน่นอนว่าต้องมี เอ โอ อี เหมือนกันนั่นเองครับ เอ โอ อี ของปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองครับมีรัศมีของการโจมตีด้วย เอ โอ อี นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนั่นเองครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยิ่งจะเอาปืนใหญ่ตัว Mark ห้าสิบห้าเนี่ยมาติดให้กับอาคันซอแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า ดี พี เอ็ม ของมันเนี่ยจะสูงขึ้นไปถึงคูณ สาม กันเลยทีเดียวนั่นเองครับเพราะว่าอาคันซอเนี่ยมีปืนใหญ่ถึง สาม กระบอกเลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า gameplay ของอาคันซอกับปืน Mark ห้าสิบห้าทับสิบสอง ขนาด สามร้อยห้ามิลลิเมตรเนี่ยของเราจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของ gameplay กันได้เลยนั่นเองครับส่วนเซตที่เราจะติดในวันนี้นะครับผมก็แน่นอนครับว่ามี missile lock มานะครับผมเป็นโทมาฮอคของเรืออาคันซออยู่แล้วนั่นเองครับมีบลามอสนะครับที่ติดเสริมเข้ามานั่นเองครับ Mark ห้าสิบห้า ตัวนี้จะเป็นพระเอกของเราในคลิปนี้นั่นเองครับตอร์ปิโด Black Shark นั่นเองครับเน้น reload กลางๆนะครับแล้วก็ damage กลางๆไม่สูงสุดถึงขนาด Spearfish นะครับผมไม่โหลดเร็วถึงขนาด Type สิบสอง แต่ว่าอยู่จุดกึ่งกลางพอดีนั่นเองครับเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็น Pan Special Dragon Wing นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าบินเร็วนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงนั่นเองครับตัวนี้นะครับล็อกมานะครับเป็นตัว Mark สามสิบแปด ซึ่งไม่เกี่ยวกันแล้วก็ Type เก้าสิบสามนะครับเป็นแซมของเราประจำคลิปนี้นั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่มเติมนะครับผมไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ gameplay ของ Mark ห้าสิบห้า Let's go ในที่สุดก็จับห้องเจอใช้เวลานานมากเลยหวังว่าจะไม่มี bot เยอะใช่ไหมหนึ่ง bot สอง bot สาม bot สี่ bot เอาสี่ bot ยังได้อยู่อะ เออกว่าจะหาห้องได้ไอห้องเมื่อกี้ที่ผมไปหานี่บอททั้งหมดเลยนะครับผมก็เลยกดออกมาเพราะว่าอยากให้คนดูแบบว่าดูแบบมันๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องมาดูเล่นกับบอทอะไรยุ่งยากมากมายนะครับอันนี้มันยุ่งยากกว่านะเนี่ยโอเคเช็คประชากรกันสักหน่อยแล้วกันครับฝั่งเรานะครับ เจ เอส อิซานามินะครับผมลำนี้เป็นบอทแล้วก็เป็นเรือดำน้ำด้วยนั่นเองครับมีเรืออินเดียนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะมีอาคันซอสองลำนั่นเองครับก็คือมีผมกับเพื่อนอีกคนนึงมี Constitution นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสายปืนหมดเลยให้ตายเหอะถ้าไปเจอกับเรือดำน้ำตึงๆของฝั่งข้าศึกเนี่ยจะทำยังไงวะเนี่ยมีแต่อ่า Constitution เนี่ยก็ไม่สามารถสู้กับเรือดำน้ำได้อาคันซอก็สู้กับเรือดำน้ำไม่เก่งนะครับแต่ว่าสู้กับเรือผิวน้ำเนี่ยได้อยู่นะอ่ะก็ต้องมาวัดกันนั่นเองครับฝั่งศัตรูนะครับผมมีซุมวอลนะครับผมตัวนี้ก็เรือ stealth นะฟูเจียนครับ Constitution เหมือนกันนะครับผมก็สายสู้ผิวน้ำอีกแล้วมี Battle Cruiser ครับเป็นบอทแล้วก็ อีกลำหนึ่งมันไปไหนวะ เอ่อ เอส เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด หรือเปล่าอ่าน่าจะเป็นลำนี้นะครับเป็นเรือดำน้ำนั่นเองมาขอวัดกันสักหน่อยนะบอทครึ่งต่อครึ่งแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่แย่เท่าเกมก่อนๆนะนะตรงนี้เปิดมาเจอไหม ขอเจอได้ไหม ไม่เจอครับหลังก่อเกินไปแต่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขา damage เขาลดไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ยโดนอะไรขนาดนั้นเพื่อน เรายังไม่ได้ยิงสักนัดเลยสาเหตุที่ผมมาตรงนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถมาดัก spawn ได้แล้วก็สามารถตลบหลังตรงนี้ได้ยังไงล่ะแต่ว่าผมจะไม่เข้าไปยึดนะครับให้เพื่อนเข้าไปยึดเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถมายิงตรงนี้ได้นี่คือสาเหตุหลักของเรานะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้เพื่อนมันยิงไป <laughs> นะโอเครอเขาเกาะหายแล้วเปิดฉากยิงเข้าไปก่อนเลยครับนี่ไงโดนเข้าไปแสนสี่ <laughs> แรงมากๆนะครับสำหรับการยิงชุดเดียวแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือการโหลดที่นานนั่นเองครับและอีกชุดหนึ่งไปเลยแบบนี้ครับนี่ไงสองชุดก็เกือบตายไปแล้วบอกเลยว่าเปลี่ยนเรือทุกลำให้กลายเป็นเรือประจัญบานของแท้แล้วก็นี่ไงเอาไม่ตายโอเคเรียบร้อยครับโดนเก็บไปเราได้มาเป็น assist นั่นเองครับแล้วก็ดันเรือขึ้นหน้าเลยไหม เจออีกลำหนึ่งละคือเขาตายจนเกิดใหม่แล้วครับเรายังไงดี เอส เอ็ม เอ็กซ์ นี่ผู้เล่นนะเนี่ยล็อกตอร์ปิโดมาก่อนครับแล้วปล่อยไปชุดหนึ่งก่อน นี่ไงสำหรับเอ่อ Black Shark ครับ สำหรับเรือตัวนี้เนี่ยผมสังเกตตัวเองหลายๆ ครั้งแล้วนะครับเวลาที่ผมหยิบเจ้าอาคันซอมาเล่นทีไรเนี่ยไม่เคยพากมันเลยเว้ยสาเหตุเพราะว่าอาวุธที่มันใช้เนี่ยมันมีแต่ปืนใหญ่ที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้การเล็งในระดับหนึ่งนั่นเองครับกว่าที่เราจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้นะก็อาจจะต้องเม้มปากนิดนึงมันจะไม่ดุเดือดเหมือนกับเรือที่แบบเป็น missile ล้วนๆอย่างอาคิสกิหรือว่าต้าโจอะไรแบบนี้ที่มีอาวุธให้กดแบบรวดเร็วหรือว่าอาวุธหลากหลายนั่นเองครับก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะหลายรอบเหลือเกินวันนี้โอเคล็อก missile ไปที่ Constitution ครับยิงไปก่อนครับเป็นโทมาฮอคเขาจะกด flare หรือเปล่าไม่ flare ด้วยไอหมอนี่ใจถึงยิงไปบาร์มอสไปชุดหนึ่งครับตามด้วยอ่าอันนี้โอเคเรียบร้อยเขา flare ละแต่ว่าเลือดเราเนี่ยเหลือน้อยมากๆครับเราต้องป้องกันตัวเองจาก ปืนของเขาเหมือนกันปืนเขาก็แรงเหมือนกันปืนเราก็แรงเหมือนกันโดนเข้าไปแสนสองครับแล้วเขายิงออกมาอีกชุดหนึ่งเรากด flare เพื่อหลบครับอีกหนึ่งวินาทีในการเอาผ้าพันแผลมาแปะท้องเรือแป๊บหนึ่งโอเคขอฮิวก่อนเลือดนี่จะไม่ไหวแล้วนะครับเดินออกไปด้านหน้าน่าจะได้นะแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบ <laughs> ดีนึกว่ามันเป็น missile ที่มันลงแบบ Attack on Top ครับแต่ที่ไหนได้มันเป็นเอ่อตอร์ปิโดนะ เป็น missile ที่ยิงออกมาเป็นตอร์ปิโดยังได้อยู่เลือดเหลือ สองแสนครับมี flare อีกหนึ่งอันกับลด damage ลด damage ไปก่อนเลยแล้วก็ยิงออกไปหนึ่งชุดนะครับผมตามด้วยโทมาฮอคครับและบาร์มอสตามด้วยตอร์ปิโดอีกหนึ่งทีเอาแพน special ขึ้นมาครับยิงไปก่อนทำ damage ไปแบบชั่วครั้งชั่วคราวเพื่อรอปืนใหญ่ reload ปืนใหญ่ load เสร็จแล้วปุ๊บเล็งนิดโอ้ <laughs> กำลังจะเล็งงามๆแต่ว่าไม่ได้เฉย ถ้าเมื่อกี้เล็งได้นะผมว่าเพื่อนน่าจะต่อให้เราได้แต่ตอนนี้เพื่อนตายไปด้วย <laughs> ให้ตายสิวะโทษทีเพื่อนเรายังเกิดได้อีกสองครั้งครับไม่เป็นไรยังพอจะได้อยู่กับเวลาอีกห้านาทีและเรากำลังยึดอยู่สองจุดครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะแพ้หรือชนะเราแค่เล่นให้สนุกเว้ยเพราะว่ารอบนี้มาทดลองปืนสงสัยจะต้องพักคอบ้างแล้วเนี่ยคือ ขอบ่นนิดนึงอีกนิดนึงเลยคือหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานานเนี่ยกล่องเสียงผมมันไม่เหมือนเดิมเว้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในพักหนึ่งอ่ะเพื่อเตรียมการที่จะไม่ให้เสียงมันแหบแบบเนี้ย คือถ้าใครทำ YouTube แล้วตะเบงเสียงหนักๆนะครับมันจะมี feel ที่แบบว่าถ้าเราพักกล่องเสียงไปปุ๊บกล่องเสียงเรามันก็จะกลายเป็นสภาพที่เราไม่ได้ใช้งานใช่ไหมเราจะต้องมา warm เสียงก่อนหรือว่าทำให้มันเป็นประจำก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาพักหนึ่งนะตอนนี้เสียงผมว่าผมก็เริ่มหายแล้วเหมือนกันว่ะหลังจากที่พากในส่วนของการเปิดคลิปไปอะนะโอเคตอนนี้เราปล่อยตอร์ปิโดไปชั่วครั้งชั่วคราวที่ เอส เอ็ม เอ็กซ์ ก่อนละกันครับ ช่วยเพื่อนทำ damage เอาเฮ้ยคอนติว Constitution ยิงไปครับผมสองนัด เก้าหมื่นสี่พัน damage หนอๆเรากด E ไปก่อนครับเพื่อทำการลดทอนเอ่อลดทอนมิสซง missile ที่มันจะเข้ามาหาเรานี่แหละและโดนเข้าไปสมอลโดนเข้าไป แปดหมื่นหกพัน ครับแต่ว่ายังไม่ตายนะแค่เกือบเท่านั้นครับกดฮิวไปหนึ่งที เอาผ้าพันแผลมาแปะรูรั่ว แล้วก็พี่แกยังไม่ไปไหนไปตายไปตอนเนี้ยเออกลับไปเกิดใหม่ครับผม ออกมาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ปืนเรามันก็ใหญ่ซะด้วยมันยิงไม่เลือกหน้านะเว้ยอย่ามาบังกระสุนปืนลูกปืนไม่มีตาของจริงเลยแหละอันนี้ครับ Battle Cruiser เขาเปิด smoke มาครับแต่ว่าเรามีปืนที่สามารถยิงทะลุ smoke ได้แบบนี้นี่ไงข้อดีของเรือที่มีปืนเยอะครับถึงแม้ว่าเรือลำนี้การป้องกันตัวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอ่อนหัดแต่ว่าเรื่องการทำ damage ภาคพื้นหรือว่าทำ damage ต่อควันเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เอาแพน special ขึ้นมาครับเพื่อทำการ spot นิดหน่อย spot เล็กน้อยเอ้ยผมว่าเราโดน damage เยอะเกินไปว่ะถอยมาถอยมา ตรงนี้มีโอ้เรือศัตรูสามลำครับคอนสติล กำลังสู้กับเพื่อนอยู่เดี๋ยวเรา save เฮลิคอปเตอร์เราด้วยครับ ตรงนี้เราหาไม่เจอนะเนี่ยซัมวอลเนี่ย หา Zumwalt ไม่เจอครับ เดี๋ยวเราขึ้นเขานิดนึงนะ จะไปเอาเฮลิคอปเตอร์ไป snipe ให้เพื่อนนะครับ เจอไหมเนี่ย โอ้โห นี่ไงนี่ ดูก่อนยิงได้ไหมยิงได้นะเนี่ย ออกได้ไหมออกได้นี่คือจบเลย ยังไงยังไงยังไง ช่วยเพื่อนสกัด missile ครับ แต่สกัดไม่ได้เลย Zumwalt มา fire ยิงไปก่อนครับชุดแรกโดนเข้าไปที่หัวเรือครับหนึ่งแสนสี่หมื่นครับ ตามด้วยโทมาฮอคและบรามอส ยิงตอร์ปิโดไปเพื่อทำการสกัดกั้นเขาครับ แต่ว่าน่าจะโดนก่อนนะ แล้วก็ damage สุดท้ายที่เราเห็นน่ะคือแสนสามนะครับสำหรับ Zumwalt ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ Battle Cruiser ครับทำ damage ไปพังๆครับ ยิง missile ไป สอง ชุดและตามด้วยปืนใหญ่หลักของเราอีก หนึ่ง ชุด โดน damage เข้าไป สองแสนสองหมื่น ครับผมถึงค่ะถึงขนาดที่ต้องเปิดควันกันเลยทีเดียวนะ อีกชุดหนึ่งไป อีกชุดหนึ่งไป อีกชุดหนึ่งไปเอาไปเลยครับแสนสี่นี่ไงโดนไปเต็มๆครับ รอโหลดอีก เก้าจุดแปด วินาทีครับ เพื่อทำการยิงใหม่อีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้เราฮิวรอ smoke เราเออ smoke เขาน่าจะใกล้หมดยิงไปอีกชุดหนึ่งครับ แล้วคือเขาออกมาไง เราน่าจะเก็บมายิงตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ยิงโทมฮอคไป และตามด้วยบลามอสครับ เราเดินขึ้นหน้าไปเลย น่าจะเอาอยู่อยู่ละ นี่ไงและเรียบร้อยครับ ผมเก็บไปเป็นลำแรกของเราประชันหน้ากับ Constitution ครับ ยิงไปก่อนชุดหนึ่งครับ ตามด้วยโทมฮอคและตามด้วยบลามอสครับ เฮลิคอปเตอร์เขายังยิงอยู่แต่เฮลิคอปเตอร์เราไปหวันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวขอกด E ก่อนเพื่อลดทอน damage ครับ อืมและเรียบร้อย โอ้โห แพ้เฉย ได้ยังไงวะ ยิงอย่างเดียวไม่ดูแต้มครับ แต่เราดูแค่ damage ก็พอ damage ที่เราทำได้ครับ สาม ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ สาม ล้านกับอีก สองพัน นิดๆนั่นเองครับ เงินที่ได้มาก็คือ สามแสนเนาะทอง kill ไป หนึ่งลำครับ ก็ได้ทองมาแค่ หนึ่ง หน่วยเท่านั้น ให้ตายสิวะ อ่าส่วน stat อื่นๆครับ ก็ทุกคนสามารถ pause ดูได้นะ ประมาณนี้เลย Player ครับ ตรงนี้เรา kill ได้ หนึ่งลำ แต่ว่าเราทำ damage ได้สูงที่สุดในทีมเรานะ แต่ว่าซัมวอลเนี่ยเขาล่องหนจริงๆเว้ย คือเราพยายามจะยิงเขาน่ะช่วงหนึ่งที่เราเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่าเราก็หาตัวเขาไม่เจอพักหนึ่งเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ ก็ถือว่าเป็นแมตช์หนึ่งที่สนุกมากๆเลยนั่นเองครับ